เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขายไอดีรับซื้อขายรหัส Free Fire และ RoV ราคาเริ่มต้น 100 บาท ซื้อรหัสไม่อั้นมีแบบไหน รับหมดมีเว็บด้วย กดซื้อรหัสได้รับทันที จะส่งรหัสให้อัตโนมัติ ไม่ต้องรอใครมาตอบ สะดวกสุดๆ ที่เว็บได้เลย เพจจริงต้องมีผู้ติดตาม 100,000 คนขึ้นไป ระวังคนแอบอ้างนะครับผม สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับวันนี้เกม Free Fire นี่ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ บอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่ทุกคนคาดไม่ถึงนะครับ เขาเรียกว่าไงปักธงนะครับปักธงกลับมาแล้วนะครับคุณดูโอ้โหนะครับเป็นกิจกรรมที่คาดไม่ถึงนะ ว่ากลับมาในรูปแบบที่แบบฟรีนะครับคนดู นะครับฟังไม่ผิดนะครับ ผู้เล่นอันดับ 1-8 ในอันดับสุดสัปดาห์ รับไปเลยถ้าปักธง7วันนะครับถึงมันจะเป็น7วันก็เถอะคนดูแต่มันก็ ความคิดผมนะ7วันแต่มันฟรีอ่ะคนดูฟรี7วันนะฮะแล้วก็คนที่เติมล่ะนะครับนะครับทำไมไม่มาเป็นกิจกรรมเติมไปเลยอ่ะเหมือนเดิมอ่ะคนดูเหมือนเดิมอ่ะอยากให้มันเป็นเหมือนเดิม รู้แหละว่าอยากให้ผู้เล่นรองรับแล้วก็เดี๋ยวจะไปแบบว่าหาวอนมาใช่เปล่า รู้นะครับว่ามันจะมานะครับแต่ ทำไม ไม่เอาเป็นถาวรไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับแจกฟรีนะครับแพ็คของDiamond Slayer หรือว่า ดาบพิฆาตอสูรนะครับชุดตัวนี้เลยนะครับเนี่ยแจกฟรีแน่นอนนะครับด้านนี้นะครับรับฟรีหมดเลยนะครับดูปฏิทินแจกฟรีเพียบนะครับสุ่มรหัส Free Fire งบ1บาทจะได้ ID แบบไหนมาดูกันสุ่มทีเดียว100ครั้งเลยนะจะได้ไหมได้ ID แล้วทุกคนได้มากๆเลยรหัสที่ได้จะเจ้าเฟสเราไปเข้ากันนะครับนี่คือ ID งบ1บาทนะครับคุ้มมากๆเลยนะครับทุกคนนะครับจะได้ไม่ผิดนะครับใครจะสุ่มนะครับตามลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเว็บเลยนะครับเว็บนุกเกอร์โซนนะครับเว็บที่แจกจริงรหัสมีเครดิตจดทะเบียนการค้าแล้วด้วยนะครับไปเลยฮะนี่ชุดนี้เลยหลักๆนะครับได้ของฟรีเพียบเลยนะครับไอวอลหน้ากากแล้วก็กระทะแล้วก็กระเป๋านะครับแล้วก็ skin รถโปรไฟล์นะครับแล้วก็ชุดนี้นะครับรับฟรีหมดเลยนะครับกิจกรรมเนาะแจกปักธงนะครับผม7วันนะฮะแล้วก็โปรไฟล์ตรงนี้นะครับ ผ่านไปได้นะครับผมตั้งแต่26นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงครับ ผมนี่ยอมใจเลยฮะดูดิ ปักธงนะฮะ ถามว่ามันจะเป็นกิจกรรมแนวไหนนะฮะเนี่ยทำภารกิจและปลด ล็อกสำเร็จนะครับรับเลยนะครับก็ได้ได้เนาะแล้วก็ทุกสุดสัปดาห์นะครับผู้เล่นระดับ 1-8 ในกระดานผู้นำ รับไปเลยท่าปักธง7วันอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นกิจกรรมของเขาหรือเปล่าเป็นกิจกรรมของFree Fire X กับดาบพิฆาตอสูรหรือเปล่านะครับอันนี้ความคิดส่วนตัวนะผมว่าน่าจะใช่ตรงนั้นนะครับหรือว่า อันดับ ตรงนี้อันนี้ไม่น่าใช่นะอันนี้สมมุตินะครับพอดู ก็ว่าไม่น่าใช่อันดับตรงที่แบบว่าตรงนี้นะ ตรงแบบว่า rank อะไรตรงเนี้ยครับตรงแบบ rank สูงสุดอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะไม่ใช่นะครับผมว่าน่าจะเป็นแบบว่า กิจกรรม ข้างในเขานะครับ ข้างในของเขานะครับเดี๋ยวทุกสัปดาห์ผู้เล่นอันดับ 1-8 ในกระดานนะในกระดานไหนนะครับผมเนาะก็น่าจะ เป็นกิจกรรมของเขานะผมว่านะครับเดี๋ยวรอกิจกรรมมานะครับหรือว่าเดี๋ยวพี่บอไปสอบถาม GM เพิ่มเติมมานะครับว่ามันเป็นกิจกรรมแนวไหนอะไรเงี้ยก็จะได้ทำคลิปให้ทุกคนแบบว่ารับทราบหรือว่าให้ทุกคนแบบดูได้อะไรเงี้ยครับนะครับก็เดี๋ยวถ้าแบบว่ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับสำหรับสายฟรีแล้วที่แบบว่าอยากใช้ปักธงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้นะครับผมว่าข่าวใหญ่เลยนะอันเนี้ยนะครับผมก็เขาไม่ได้แจ้งให้พี่บอมก่อนหรือว่าอะไรก่อนนะอยู่ๆก็อัปเดตหน้านี้ขึ้นมาแล้วก็พี่บอมก็เห็นแล้วก็มาอัดคลิปให้ทุกคนเลยนะครับโอ้โหคือแบบ ตื่นเต้นเลยแหละนะครับรู้เลยแหละว่านะครับของฟรีเลยนะครับแล้วก็ iWall นะลด 50% นะครับก็อย่าลืมมาซื้อกันนะครับตรงนี้เนาะนะครับวันนี้นะครับ ประมาณนี้อันนี้ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ไอ้น่าสนใจก็คือปักธงนี่แหละนะครับคือสุดจริงๆครับคือเข้ามาแล้วนี่มาคือตกใจเลยครับว่าฟรีอย่างเงี้ยครับพอดูโอ้โหคือแบบด้านเนี้ยเข้ามาคือขึ้นด้านนี้เมื่อกี้นะครับก็คือแบบอ่ะ ปักธงฟรีอะไรเงี้ย7 วันก็เถอะ7 วันก็คุ้มนะครับไม่ใช่ว่าไม่คุ้มนะครับพอดู สำหรับผมนะผมว่าคุ้มนะครับคนอื่นว่าไม่คุ้มไม่เป็นไรแต่ผมว่าคุ้มนะครับ คุ้มเด้อพอดูถึงมันจะเป็น7 วันแต่คุ้มคนคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์บอกกล่าวกันหน่อยละกันนะครับว่าคุ้มไม่คุ้มอะไรยังไงนะฮะ นะครับส่วนตัวพี่ว่าคุ้มนะครับแล้วก็แจกชุดด้วยนะครับเยอะเลยนะครับของฟรีเพียบเลยนะครับเนาะโอเคหลักๆก็ประมาณนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับปักธงฟรีเว้ยคุณดูใครยังไม่อยากเล่นนะครับแล้วก็จัดการถ้าดูแล้วก็ปักธงฟรีวันไหนก็วันที่6นะครับผมนะ6 ตุลานะครับอีก อาทิตย์กว่า2 อาทิตย์นะครับก็รอได้เลยนะครับเป็นวันศุกร์นะครับศุกร์ในนะฮะก็ เจอกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบายครับผม